Love is all around โอ้โหรักนี้มีทุกที่ทุกเวลา เย้ วันนี้พี่เลี่ยมทองโอ้โห คุณดูอือหือดี อือหืออุ้ยส่งจุ๊บด้วยโอ้โห กูชอบเสื้อฟ้าว่ะนะครับโอ้ว้าวดีโอ้ดี อุ้ยดูดิคนนี้โอ้โห รถสวยโอ้อยากเล่นโยคะขึ้นมาเลยกู Love is all around คุณพร้อมแล้วคุณก็กดเลยนะคุณจะเล่นแค่เราเข้าเกมมาก็รู้แล้วว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะครับสำหรับ Love is all around นะบอกเลยว่าร้าวใจนะครับ ไปกันเลยดีกว่าอุ้ยอุ้ยคนนี้คือคนแรกเหรอวะเอาครับล่ะดูดิ เมื่อกี้คือคนแรกเหรอ อุ้ยเราตั้งกล้อง
我去，
โอ้ชอช อืม
头好疼啊！
โอ้ยคอนโดห้องมึงนี่เอาจริงก็ built-in มาค่อนข้างดูอยู่นะ
又回来，这是哪儿啊？
เชี่ยนี่เราอยู่ไหนวะเนี่ยกูเป็นคนจีนเหรอวะ เออ เราควรจะหันไปดูข้างหลัง มีอะไร เปิดหนังสือดูดิ มือกูยังขาวอ่ะ กูเปิดหนังสือทำไมวะกุญแจมันอยู่ไหนวะ
二十三号，
วันที่ยี่สิบสามหรอ
不就是昨天吗？
ทำไมอ่ะ สมุด
画展，
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมึงถ่ายมาทำไมวะอ่ะดูตรงรองเท้า เปลี่ยนเท้าอ๋อเปลี่ยนเท้า
这也穿不上啊！
เฮียมึงขึ้นไปข้างบนเลยปะเสื้อ อุ้ย
我怎么会在一个女孩家里？
เสื้อผู้หญิงนี่เอาเอาแล้วไงต่อวะเฮียอะไรแม่งเนี่ยคืออะไรวะกราฟิกสมจริง อ๋อเริ่มได้เลยเหรอกินชา
哎，好烫啊！
อ๋อโอ้ร้อนอุ้ย หู เฮ้ย
我去，
เฮ้ยอุ้ย ขาวอู้
靠，
ขาวชุดขาวอืมผมน้ำตาล
想起来了。
อืมชื่ออะไรอ่ะ เชียแม่งมีเหรอ อืมขาวมากโอ้เสื้อขาวกางเกงเขียว อืมกำแพงขาวเอ้ยกำแพงเขียวพูดผิด
เด็กทุกท่านกำทิชชูให้พร้อมเดี๋ยวพี่นนท์ในเรื่อง
<laughs> จับไหล่แตะไหล่
你好，那个你
สวัสดีครับเออผม
你裙子。
อืม เออเดทคุณขาดนะครับ อ๋อเดทเดทขาดครับโอ้โอ้โหขาขาวขาด ครับครับ <laughs> ขาดขาดครับ
到点下班。
เกมนี้น่าจะหลายน้ำ
这个点了还有人来啊！
โอ้ ต่อกันแล้วตอนคืนน่ะ
欢迎光临，感谢莅临鉴赏，
เอ้ยสวัสดีไอ้หำโอ้ยไอ้ซีนนี้ไม่ต้องมาได้ป่ะไม่ต้องมาหรอก
感谢感谢。
日结公司我过段时间再。
เอ้ยอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ
我做小时工是谢绝工作。
วันนี้คุณมาช้าเหรอ เออ
那这样，
เออไป
我先以个人名义先给你五十，回头二百再给你。
เออ ห้าสิบบัคสองร้อย
你先打车回去，算人一吧。
现在晚高峰打不着车呀。
เอาตังค์มาให้กูทำแล้ววะ
啊，那行吧，听你的。嗯，钱肯定会给你的。
อ่ะ
我先走了，我还有事儿。
哎，
เออ
喂，
ห้าสิบบาท
你知道现在晚高峰打车很难的，前面两百多个人排队。
ห้าสิบกีบ อุ้ยเรียกแกบแล้วว่ะ
行吧行吧，你们先吃吧。
เอาอะไรเอาอะไรก็แล้วกางเกงก็ขาดนะเราเนี่ย
你下班没？
嗯，下班了。
我一个人很饿，我不想一个人去吃饭。要不我们去附近的酒吧吃点喝点？
อุ้ย จะไปไหนต่อดีอ่ะ จะไปกินข้าวหรอหรือจะไปดื่มต่อ
嗯，我没钱啊。
เออไม่มีตังค์นะดิกูมีอยู่ห้าสิบกีบเนี่ย
你别磨叽，我请你，
เชี่ยแม่งเลี้ยงเองด้วยอ่ะเฮ้ยไปกันเลยไปกันต่อ
走吧。
<laughs> โอ้โห ไปกันต่อ
我刚看了一家还堵着呢，我们再喝一杯。
นี่เยี่ยมเลยอ่ะอุ้ยมีสาวเลี้ยงด้วยว่ะ บรรยากาศได้จัด อือหือ ดี โอ้โหแม่งบรรยากาศโคตรเมา อ้าวเรียบร้อยมึงโดนสาวมอมแล้ว นี่
我们换个地方吧。
好啊。
เฮ้ยเออจะไปไหนต่อไปกันต่ออุ้ยมีไปต่อด้วยอ้าว
怎么你喜欢？送你了。
อ๋อมึงก็เลยมาอยู่ในห้องนี้
啊，没有没有。
อ้าว เฮ้ย ยิ้มอย่างนี้โอ้โหรวบผมอย่างนั้น
昨晚咱俩是不是？
อือคิดดีไม่ได้เลยกู
昨晚
นะโอ้ เออเกิดอะไรขึ้นวะเอออ๋อเราไม่ได้ทำอะไรกันนี่เราแค่เมาเออ เราเมาอยู่ เราไม่ได้ทำอะไร
绝对不可能！
ใช่ป่ะนั่นก็ต้องตอบสามตอบตอบสองแหละ
醒来的时候我穿着裤子呢。从生理上来讲更不可能。
เรายังไม่ได้ซัดกันเลยเพราะว่าไม่มีฉากในเกมนี้
昨晚喝了那么多。
那你怎么解释我衣服被脱了？
อื มจริงหรอเนี่ยแต่ว่าเสื้อมัน
那反反正不是我。
จริงๆเชื่อกูเหอะ
你好无聊，算了，我走了。
กูคนดีมึงดูหน้ากูดิ
这不是你家吗？
หน้ากูเนี่ยโคตรคนดีเลย
不是啊。
啊？
ฮะ อะไรวะ อ้าวอุ้ย หืม
你们俩睡醒啦？
เพื่อนแม่งแจ่มกว่าอีก
怪不得我看着这么不顺眼，原来是师姐家呀。
อุ้ย อู้
嗯，你俩。
สวิงลิงกิงปาร์ค
是，她是我小师妹。
姐，你到现在都记着呢。
อะไรวะไม่ได้อ่านเลยเฮียอ่านไม่ทันแล้วเนี่ย
你打住啊，顾叶，
กูชื่อกุยกุยอ่ะ
你以后不要再喝这么多酒了。
อืมเรื่องแม่งชอบชอบชื่อมากเลย
你不会不认识我了吧？
คนนี้ดีกว่า คนคนคนใหม่ดีกว่าเฮ้ยจริง
你看我干嘛？我怎么知道你们怎么认识的？
อืมดูสิ
顾叶，
เอ๊ะ
你不会真的不记得我们怎么认识的？
Come on เออเรียนไม่ไม่เอ้ยโอ้ความจำอีกแล้วเหรอวะอืมอุ้ย เออ อะไรวะกูไม่รู้วะกูเงียบแล้วกัน
我俩昨天。
เฮ้ยอารมณ์ไม่ดีด้วยเฮีย
顾意，不记得就直说啊！
ชิบหายแล้ว
长相那么普通，
กูตอบผิดใช่ไหมเนี่ย
不记得也很正常。
เอาจริงเราควรเปลี่ยนไม้ขวามือนะ
我再给你一次机会啊！
อืมร้านทิปเราเนี่ยไปไหนกันดีอ่ะ
画展，
ขวาจ้า
想起来没？
อื
哦，想起来了，想起来了。
มโอ้ จำได้แล้วจำได้แล้วเออ ขวาดีกว่า เออจำไม่ได้เหรอถูพื้นอยู่แล้วไงวะ ถูพื้นถูพื้น เอองานศิลปะ มันเป็น
行了，别看了，赶紧干活吧。
โชว์อาร์ตอ่ะ เอ้ยอย่าอยู่ทำงานดิคือกูมาเป็น
看得懂，也是挺服你的，
พนักงานทำความสะอาดเหรอวะ
都出来打零工了，还在这追梦呢。
谁说的？我认为他的品味非常好，
อือหือคนนี้ดีกว่าเมื่อกี้มันเด็กไป
整个展厅这幅是最好的。
นี่น้องลีดีกว่า
李老师，您您怎么来了？
แต่เด็กก็ดีอยู่นะเมื่อกี้
怎么，这是您朋友？
แต่ไปคู่เลยดีกว่า
是啊。
顾易，
กุยเย
赶紧把手里活停下，陪李老师逛逛。
ฮะ ฮะให้กูตามไปเหรอ
还愣着干嘛呀？钱照给，快去快去。
เออโอเคได้ได้เดี๋ยวกูตามไปเองกูชอบโอเคกูตามไปแล้ว เนี่ยดูงานศิลปะก็คือแบบมามามาดูรูปใช่ไหม แล้วเราแบบเหมือนแบบมาขายของเหรอวะ เราเป็นพนักงานขายเหรอ หรือว่าเราเป็นคนจัดงานวะ
你觉得这幅怎么样？
ชอบมากเลย
这是
ตอนซอย
รูปเนี้ย
我二姨夫画的
มากๆเสียวจริงๆนำจะเพชร
รูปไรจัดไรแผ่นนี้
你二姨夫也是画家？
รูปนี้แม่งโคตรเจ๋ง
哈，没有，我二姨夫他是卖炭的，
เจ๋งๆเลยกูเป็นยามอ๋อกูเป็นยาม
他就喜欢拿炭在地上抹。这个画跟我二姨夫作画手法相似。
เนี่ยวาดสวยมากเลยสีคมสีขาว
你真的能吃喝？
อุ้ยได้หัวใจได้เห็นไหมกูตอบถูก เห็นไหม อืมสีขาวขนาดนั้นเหรออุ้ย ชุดน้ำตาล ผมดำโอ้โห
今天谢谢你陪我，跟你一起看展
ช็อตหันมองนี่ใช้ได้อยู่นะ
很有意思。
เฮ้ยทำอะไรวะ อ๋อ
那
น้ำบัตรน้ำบัตร
有机会咱们一起吧。
อ๋อโอเคโอเค อืม เอ่อ จับมือ แล้วก็ say goodbye กอด มึงกอดได้เลยเหรอวะ บ้าแต่เรากลัวเฮียอะไรล่ะเอาเลย <laughs> หืมเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นุ่ม โอ้อุ้ย แม่งบวกด้วย
没有，我们常联系，
โอ้โห
我先走了。
เฮียมึงเลี่ยมทองขนาดนี้เหรอวะเชียเลือกถูกแล้วเนี่ยกอดไปเลยไงเมื่อกี้
昨晚故意给我打电话。
ใช่ป่ะ ฮักและกู๊ดบาย
啊？
อะ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
手机呢？
โอ้โห ขโมยโทรศัพท์ด้วยโอ้โห ขาว
故意说自己喝多了找不到家，让我去接他。
เนียน โอ้โห จอทีไอจอโทรศัพท์ขาวมากนะครับ
本来我都睡了，转念一想，
ถ้าดูก็อือ
万一他再出点什么事儿，我就出门了。
โอ้โอ้ว้าวไม่น่ารอดแล้วโอ้
我到了之后看见你俩呀，这醉成烂泥，
อะไรอ่ะเนี่ย
没办法，
อ๋
我就把你俩接回来了。
อก็คือมาตอน
顾意，
มันเมา
你们俩可以留下来吃完再走。
可是我想出去吃呢。
นี่ โอเคสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรไงแค่แบบ
那你也不问问顾意想不想留下来吃？
มาไอ้นี่เฉย ตอบหนึ่งไปกับคนซ้ายตอบสองไปกับคนขวา อ๋อตอบสองเนี่ยเออ
我不出去吃了。
行啊，无所谓，我自己去。
โอเค นี่เออใช่ใช่ใช่มันต้องย้อนมาตรงนี้
你怎么了？
ไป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 
我手机丢了，
ไปกับคนขวาดีกว่า
你是不是忘在昨天酒吧里了？
แต่คนซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะไปนะคนซ้ายอ่ะ
可能吧。嗯，我去找找。
ไปกับน้องลีก่อน อืม ไปกับน้องลีแล้วแล้วทำไมมาตอบกับไอ้เหี้ยนี่ตอบวะ แล้วอันนี้ตอบมาไหนวะกูจะไปกับน้องลี เราไปเลยไม่เป็นไรเสี่ยวลูกกูไม่เอาอยู่แล้ว หล่อเหลือเกินกูไม่ไป
正好有几个客户找合租，要有合适的你们就去看房啊！我给你叫一下。
อะไรวะ
哎，你好，先生，来，请请请，请进。
เฮ้ยมันมันเอาใครเข้ามา ใครวะอันนี้กูมาทำงานเหรอ ทำไมอะ ไม่มองหน้ามีปัญหา ทำไมวะโอ้โหขาวอู้ อู้โอ้โห โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยมเลยเออแต่เขาไม่สนวะเออเออไปแล้ว
看了这么多个，
เออ
没合适的呀，你挑啥呢呀？
อืม
要不你睡大街吧？
ไม่มีใครเลือกกูเลยเหี้ย ใช่ป่ะ อันนั้นดีอันนั้นดีดี
哎哎，你好。
โอ้ฮัลโหลอันนี้เหรอ
哎，是吗？
โอ้ยดีเลยโอ้ชัวร์
好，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 哎，好嘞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 。
ไม่มีปัญหาไปเลย
嗯嗯嗯。要不说你命好呢，
นี่มึงนี่มันโชคดีนะนี่
又来，走，我带你去看。
อ๋อโอเคให้กูออกไปป่ะโอเคมีคนโทรมา โอ้ว้าวอุ้ยชาวเชียวโอ้ยบวกเกือบเต็มเลยคนนี้ไม่เอาคนนี้คนนี้แตกคนนี้คนนี้ไปไปก่อนนะคนนี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันใหม่ว่าไปกันต่อ เรามัน Love is all around อยู่แล้ว
在这儿，除了我，你是不是就没有别的朋友了？
ใช่ป่ะ นี่
还真有一个，
เรามัน Love is all around อยู่แล้วครับ
几年前绘画论坛上认识个网友，
กล้วยเลี่ยมทองเนี่ย
聊得还挺好。
然后呢？
联系方式没了呗，
ไอสัตว์มึงหล่อเลือกใครได้จริงๆเลยนะเกมนี้เนี่ย
失联了。
那不等于没有吗？这个房子是我找到目前，你看看
พี่นนท์ผมครับเย็ดแบบอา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 สิ
怎么样？我先去给客户回个电话，
เฮียมันกลัวส้นตีนจริงๆเลย
你先看着啊。
ตอนเนี้ยที่ที่มึงยังไม่หยุดนะ
哎哎哎！
你你先看着，你先看着
เออใช่ป่ะใช่ไหม
啊！我一会儿回来。
right back โอเคเดี๋ยวกลับมานะ เอาอะไรกูเหงาแล้วเอ้ยเหงางี้เข้าห้องน้ำดีกว่า อืมผ้าเช็ดตัวอืม
哎呦，对不起，对不起。
ขอโทษทีว่าเพื่อนอืมผ้าเนี้ยดีเอาไม่เอากระดาษชู่ก็ได้เอา อืม
哎呦，
หอม
好香啊！
โอ้กูชเลยอ่ะอืมเอาละเลอะเทอะแล้วเปิดเปื้อน อืมอุ้ยดูนี่น้ำแรงปะ
我去，
อ่าน้ำไม่ไหล
这水龙头是坏的，
อืม
得让房东修一修。
โอ้น้ำไม่ไหล ไฟไม่ดับ โอเค ดูดูซ้ายก่อนนะ ห้องครัว อันนี้ห้องใครวะห้องเพื่อนไงอ๋อห้องเพื่อนโอเค ห้องมึงหลู่อย่างวะ นี่ดูสมุดอุ้ย
嘿，这字
เฮ้ย
写的还挺可爱。
แม่ง โคตรน่ารักเลยว่ะดูดิเฮ้ยมึงจะเกย์นะแบบนี้เนี่ย
嗯，头绳两块五，
ฮะ
记得这么细呀。
เพื่อนกูเป็นเกย์เปล่าวะเออเสื้อใครอ่ะ อุ้ย อย่าบอกนะว่า สมายด้วย
哇，好少女啊！
โห นี่มันเสื้อผู้หญิงนี่อุ้ยเอาละมึง เฮ้ยกูกลับมาแล้ว
怎么样？看的
เฮ้ยมีเสื้อผู้หญิงได้ไงวะไอ้เฮียนี่มาอีก
不错吧？
ฉากนี้คือฉากคาคา
อ้าวเฮ้ย
是你，
รวดนำขาวขาว
可是我租房的时候说过不跟异性合租的。
ฮะ คนทหารเหรอ เอ่อเอาไงดีวะกู เราจะแชร์ไหม หรือว่าเราจะคุยเราคุยก่อนดีกว่าออกไปคุยข้างนอก
这这合同上没。
老六，
กับไอ้หลิวกัน
咱们再找找其他房子吧。
เฮ้ยมึงมาคุยกับกูดิ
我跟你说啊，过了这村就没这店了，
มันยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
环境也好，价格也合适，咱不亏利，咱凭啥不租啊？
哎，别叨叨了，人家女孩不想跟异性合租，能理解。
เชี่ย
顾易啊，
เรียบร้อยอ่ะพระเอกเอาละ
当绅士不是这个时候当的啊，你得看看你的处境。
ตอบสองโชว์หล่อ เมื่อกี้กูกูโชว์หล่อป่ะ
哎，别说了，咱们走吧。
เหมือนประมาณว่าเช่าบ้านร่วมกันก็ใช่ไง
哎，等等，合同上没写清楚，
ใช่ป่ะอ้าวเฮียและเสี่ยวลูกบวกหัวใจให้คุณอุ้ย
确实是我的问题。
哎，你看，人家这女孩多通情达理啊！啊，
เอ้ยดูดิ เออเงี้ยเปล่าเนี่ย
以后你们在一块合租，那
สาวชอบอีกแล้วเนี่ย หล่อเหลือเกินแล้วมึงอ่ะ
肯定很愉快的。
ไอ้เหี้ยเอ้ย
嗯，那那谢谢啊。
签合同吧，行不行？
โอ้โหว้าหล่อเหลือเกิน
啊啊，哪呢哪呢？
เฮ้ยใครเสียงดังเลยวะ
我给他灭了。
เออ อะไร
这里。
แมลงสาบบ่ เออ อุ้ยหลอกให้พุทธหนุ่มเข้าห้องหรือเปล่าวะไหนวะ
哪儿呢？啊，
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
也没看到啊。
อุ้ยหลอกหนุ่มเข้าห้องแล้วอ่ะโอ้โห
我最怕蟑螂了，我可怎么睡啊？
ชุดนอน
嗯，这样吧，那你在沙发上睡，我给你守着。
จะไม่ได้นอนเอานะเนี่ย
嗯，那
อืมอะไรหรอ
那好吧。
เออโอเค งั้นออกไปก่อน เออออกออกไปก่อนอืม โซฟา อืมโอ้ไม่ใช่โซฟาแล้วมานั่งสำรอง <laughs>
哎，
เออ
那你不睡吗？
啊，
ฮะ
我天天熬夜。
อะไรวะ เออมึงคือไงนอนตรงนี้เหรอ โอ้ยบวกด้วยโอ้ย อู้ห้องนอนไม่ได้นอน โอ้มีห่มผ้าด้วย
嗯，谢谢啊。
อืม อู้ขอบคุณครับ
我怕你着凉。
อืมโอ้ไม่เป็นไรอ่ะโอ้ หล่อเหลือเกิน โอ้กูหล่ออะไรขนาดนี้วะเนี่ย
我给老六打电话。
เฮียไม่เคยคิดเลยเนี่ยว่ากูจะหล่อขนาดนี้
喂，老六啊，
คุณดูดิ
这房子有蟑螂啊！
เฮ้ย
你联系房东，
คนเฮียหล่อขนาดนี้วะเนี่ยเออ
赶紧把蟑螂赶走。我跟蟑螂啊，只能留一个啊。
สาวติดเต็มเลย อู้ยิ้มหวาน ไอคนโดเน่เนี่ยมันหนักกว่ากูอีกตอนเนี้ย
嗯。
<laughs> พอเลย พอแล้วไอ้ส้นตีน มึงหยุดเลย มึงมุ่งเกินไปแล้วนะ เอาละกูจะตอบอะไรดีเนี่ย Her family is care money care money เหรอ แปลว่าอะไรวะตอบสอง อุ้ยปลอมตัว
小鹿，
เสียลูก
毕业快乐！
เชี่ยไม่เอาดอกไม้ไปให้สาวตอนเรียนจบ
小鹿，这人谁呀？没听说你有男朋友啊？
โอ้ยนั่นมันแฟนเธอเหรอเสี่ยวลู่อุ้ย
我还没知道小鹿呢。
ยิ้ม
别瞎说。
เสี่ยวลู่ยิ้มไม่หยุด
那他是谁？是，
ยิ้มไม่หยุด
是我一个哥哥。小哥哥吗？
โอ้โหยิ้มไม่เลิกเลยเนี่ย ถ่ายรูปแอบถ่ายด้วย
小鹿，来笑一个。
โอ้อ้าวเฮียแล้วหัวใจบวกไปใหญ่เลยกูตอนนี้ ชิบหายแล้ว
您您好，
สวัสดีครับหัวหน้า
来了，坐吧。
ได้เจอเมเยอะว่าไงบักครับขอบคุณครับ
谢谢。这是我简历。
อันนี้เรซูเม่ผมครับผม
故意。
呃，对。
เอ่อกุย เหมือนมันไม่อยากรับเราเลย
啊？
ทำไมโอ้โห
他？
โอ้โห โอ้ โห ว้าว โอ้โห
人到齐了，开始吧。
โอ้ โอเคพร้อมกันแล้วนะมา ขาว
其实没必要浪费时间，
โอ้อันนี้ดีกว่าเสี่ยวลู่กว่าเสี่ยวลู่ไป
你没资格坐这儿，
เสี่ยวลู่ไปได้ละ
你走吧。
หล่อเหลือเกินกูเนี่ยอู้แม่งดีกว่าเยอะโอ้ทำตาแบบเบลอๆแล้ว แบบไม่ค่อยสนใจอะไรนะ อุ้ยตอบอะไรเนี่ยไปกับน้องคนนี้กดอะไรดี โอเคคุณหน้านะเราเนี่ยกูตอบสองกันไหม
我是被邀请来参加公司面试的，
ไอ้สองเนี่ยตอบแบบดีๆใช่ไหม
您是不是看错资料了？看成别人的资料了？
เอ้ยเรซูเม่กูมันผิดตรงไหนแบบ
故意
กู
是你吧？
เออเออทำไมชื่อกูอะทำไม
没什么工作经验，你怎么觉得你有资格在这里工作？
我
ฮะ ทำไมวะ
真是浪费时间。
อ้าว โอ้เจ๊ช่วยด้วยตอบหนึ่งเลยทางนั้นน่ะ เออเฮ้ย
是你在浪费我的时间。
มึงนี่มันเป็นคนยังไงวะฮะมึงดูถูกเหรอ
我没资格坐在这里，你叫我来干嘛？
你
เฮ้ยเหี้ยดิ
你什么你？把我来这路费报了啊！
ตอบหนึ่งไปเลยรอเหี้ยเลยอ่ะ
我不多要你
โอ้โหรอเหลือเกิน
三块钱公交费，扫码付款。
ย้อนไปเลย
人事都找的什么人？
ใช่ป่ะแล้วแต่คุณเลย เอช อาร์ เอช อาร์ หัวเราะ บวก โอเคเรียบร้อยบวกแล้ว มึงนี่มันเปลี่ยนใจง่ายเลยขนาดนี้วะ
故意。
เลือดร้อนน่ะ
刚刚那面试官挺讨厌的。
ผมได้หมดนะครับ
这个世界倒是什么人都有啊。
คนมันโสดอะ
你这么大度啊？
คือแบบคนโสดแล้วรูปหล่อมันก็
为了生存呗。
ก็แบบนี้ครับน้องๆ
你看起来不像是个缺钱的人呢，
พี่ก็เลือกได้ฮะใช่ป่ะ
怎么公司破产了？
อุ๊ตัว
做生意破产，负债不少。
สดไม่ยากแบบ
我来这个城市就是想办法还债。
ชอบคนเราใจก็ไม่บอก
你说他这画的是什么呀？
กูเหี้ยเซ็นเซอร์มึงนะเว้ย
你们懂什么呀？
เฮ้ย
你这是在干什么呢？
เอาป้า
这种画也能卖钱？
เชี่ยป้ามันงูนี่อะไรวะ
你这画就是浪费颜料，
มีเงินใช้ป่ะเนี่ย
扣钱！
呃，老板，你听我说，
มึงเขียนป้ายอย่างเงี้ย
这是名画红黄蓝的构成，我给改造了一下。
พอแล้วไอ้เหี้ยน้องคนนี้ไม่ชอบคนติ๋มอ๋อคนนี้ไม่ชอบคนติ๋มอะ
你少给我解释，再解释走人。
哎，我我。
จัดไป อะไรป้า ป้าแม่งบ่นอะไรวะ
老板，
อ้าวเฮ้ย
这幅画我要了。
โอ้เมียเก่ากู
云思，
เฮ้ยเมียเก่ามาว่ะ
我刚出差回来，路过
พี่เอาทุกคนเลยเหรอ
我现在过去找你啊。
เฮ้ย
哎，别别，
ไอ้โดเนทนี่มันอะไรของมึงวะ
怎么给挂了？
ฮะมึงเป็นอะไรเนี่ย
小鹿，
อ้าวเฮียแล้ว
顾一哥，你新工作看起来真不错哎。我今天过来就是想告诉你，
ชิบหายแล้วรถไฟชนกัน แม่โอ้โหมาสามเลยเห
我你怎么也在这儿？
云思介绍我来的，
รอโอ้โหแค่สองกูก็แย่แล้ว
带培训班，学生多的话，钱还不少呢。
โอ้โห คนนี้มาเสื้อเต็มยศเลยว่ะ
那你现在是不是缺学生？
เนี่ยแช่เชอร์แมนสตาร์ดีโอ้โห
对啊，
没有学生就没有奖金。
ขาวมาก กระเป๋าก็ขาว
是啊，招生才跟奖金呢。
เอวขาวดี
我可以做你的学生，不过我得先考考你，
อือ หน้าท้องแบนราบนะครับ
先给我画一幅画像。
เสื้อม่วงนี่บอกเลยว่าหัวม่วงแน่นอน คือไม่เคยแบบเป็นคนหล่อแล้วตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไงคือแบบ อืมถ้าถ้าถ้าเราวัดกันสามคนนี้ด้วยการแต่งตัวเนี่ยผมบอกเลยว่า แต่แต่คนกลางนี่มองตาไม่หยุดเลยนะดูดิแบบ อืมแต่คนนี้มันดูแบบยิงยิงดีอะกูชอบอ่ะมันดูยิงดีอะกูจะ มันดูยิงดีนะ
嗯，还是这样的好，有实力嘛，我就喜欢这样写实的，什么抽象的、
อืม เนี่ยมันดูแซ่บอะ อ้าลีเดี๋ยวพี่มาตอบหนูนะ
卡通的，我都不喜欢，
โอ้เสียวลูกกู
这样才见真本事嘛。
เฮียอะไรละถ้าเราชอบแบลแบลก็จะตอบซ้ายกันนะครับแต่ว่า เราชอบแบบแซ่บๆไปไปแซ่บดีกว่า
干杯！
แคปเป้ เมาเรียบร้อย เมาเนี่ย เรียบร้อยเมา
他们走了，你休息会儿，我收拾一下。
โอ้โห
顾意，
ตอนเมานี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
你为什么这？
ตอกแล้ว
快进来吧。
โอเคโอ้บอกแล้วเนี่ยดู
喂。
การรับโทรศัพท์ มันมาละ
啊，大家都到了呀。
ไอ้เฮียนี่ก็มาไม่หยุดไอ้
好吧，好吧，我马上来。
โดนเทเลยว่าไปสองเหลือหนึ่ง
顾意，我得去一趟聚会。
กุย เออมึงยังจะไปปาร์ตี้อีกวะ ไปดิ
反正你就把这当自己家，
ไป
然后你随便怎么玩。
ไปกันต่อ
你要闲得无聊的话，你也可以帮我收拾收拾。
เฮียนี่ชวนกูปาร์ตี้อย่างเดียวเลยอะ
但是我现在得走啦。
บ้านมันต้องรวยเห็นไหมมันจะช่วยเราได้เนี่ยไปดิตามดิรอเฮียอะไรล่ะ อ้าวเฮ้ยเราอยู่ห้องเราอยู่ห้องเอ่อสาวคนเอ้ยเราอยู่ห้องคนนี้เหรอ ชิวมึงโคตรเร้าใจเลยดูดี อ้าว กินน้ำ อืมเอ้าโทรมาแล้วว่าพร้อมแล้วอืมว่าไงจ๊ะเต็ง
喂，
我喝多了，过来接我。
เอ อคำเพลงมีนะเมาแล้วไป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 เนี่ยมันอยู่แถวนี้
喂，小鹿，
顾意。
อุ้ย เอ้าเฮียนะไง แม่งนั่งอยู่วะเนี่ย แล้วมาเมาคนเดียวด้วย อุ้ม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  โอ้ขาว
哎，你怎么喝这么多啊？
หลังโคตรเนียน
你管我，快点扶我回去。
啊，哎呦！
โอ้เฮ้ยก้มลงไปตรงนั้นพอดีเลยอ่ะโอ้ไหวอะเนี่ย แตก
不是吧，大姐，你还喝？
เอาจริงดิเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยพอก่อน
顾意，你说我今天晚上还去聚餐吗？
ก้มไปตรงนั้นพอดีเลยอะ อ้วกป่าอ้วกแตกอะไรไอ้ถูกแล้ว เออเฮ้ยไปดิ ไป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 
开心最重要，你自己做主啊。
哟，没想到你还挺大气的嘛。
เนี่ยตอบมันเป็นยิ้มอย่างนี้บวกแน่นอนน่ะโอ้
我大气，我哪大气？
昨天我都折腾成那样了，你不但不生气，你还让我开心就好。
ย จะ ข่าวอะไรขนาดนี้วะ
怎么不生气啊？
นี่เห็นไหม บวกแน่นอน
当时你死。
谁死沉死沉的了？
ไม่ใช่หรอก
不过啊，一个小小的善意提醒，
แต่ ใช่ป่ะ
玩归玩，你少喝点酒，对身体有好处。
นี่
行吧，我接受你小小的善意提醒。
นี่ตอบแบบเป็นห่วงด้วยเป็นใยอ่ะ
哎呀，不是都说了吗？我不去。
โอ้ยเพื่อนแม่งก็ชวนไปแดกเหล้าอยู่นั่นแหละเกมในนี่ไม่มีหรอก
嗯，我告诉你啊，
ตอกหมอนแล้วเฮ้ย
只有在我心情好的时候，你才能。
โอ้ถั่ว มะเขือยาวสื่อถึงอะไรวะเนี่ย
谁呀？
啊，
โอ้โหยาวใหญ่
我去开门。
โอ้หัวม่วงมาเลยเอ้าผัวมึงมาปะเนี่ยเอ้าเฮียละ เฮ้ยใครอีกวะ
顾意，你逃不掉的。
沈慧星，
ฮะมึงใครเนี่ย
谢谢啊。
ต้องไปหาน้องลี่บ้างนะส่วนสาวแซบนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับ น้องลี่สักสองสักสาม แล้วก็อุ้ย
怎么想到这里来了？
เดทกับสาวมหาลัย
据说这里是他流星雨最好的地方。
แม่งหวานเลย
流星雨，
โอ้
那以后有机会我带你来看。
ฉ่ำ
嗯。
ดี
啊，
เอ้าเฮ้ยใครวะ
沈慧星，
เฮ้ยมึงมากันนี่เหรอ ว่าเราเลือกอันนี้ได้นะ
顾一哥，
แบ่งเค้ก
大餐。
คนนี้เราต้องไปกับพี่ลี่ก่อน
肩膀疼，
โอ้โหกูโคตรอยากแคปให้ดูเลยข้อความที่แม่งส่งมาเนี่ย
我终于找到报答你的方式了。哎，来来来，坐。
โอ้ยแต่ละอัน
干嘛呀？
你先坐。
干嘛呀？
给你按摩呀？
เฮ้ยกูว่าแค่นี้ก็
啊！别别别！
哎，没事，我按摩特别厉害，真的。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หุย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  หุย มี
是这里吗？
นวดเจว่ะ
在上面。
อุ้ยแล้วเพลงโคตรโรแมนต์ โอ้
嗯，那是这里。
โอ้ขาวเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
差不多吧。
มุมกล้องดีมาก
你转转头。
อุ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ย
感觉怎么样？
อืมอุ้ยรู้สึกไงบ้างเต็ง ดู ดูแววตา
哎，那个，
อุ้ยเขินเขินอุ้ย
嗯，顾意，你自己在这边吧。
อู้ อู้ เขินอุ้ยมึงเอาดี อ้าวเรื่องโอ้โหตีน
哎呀，尿急了，尿急了！
ใครกันเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ว้าว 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 โอ้ เย้ จบเลยคิด เฮ้ยใจเย็นกูว่า กูว่าไม่น่าได้หรอก ไอ้นุ่ม กูว่าแล้ว กอ หลับตาดีกว่า
呃，
โดนตบไปแล้วไอ้เหี้ย
我闭上眼睛了，你起来，我什么都没看见啊。
เออ
顾意，
นอนไปหน่อยบัวก่อน
谢谢你。喂，
哎，
เฮ้ย
寻思
你怎么还不睡觉？
มาว่ะ
啊，
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
我睡不着。啊，对了，你以后要是洗澡的话，你你跟我说，我就出去。
ชุดอาบน้ำสุดเร้าใจ
那也不怪你，我自己在家这么穿习惯了。
แล้วทำไมมาแอบอยู่ข้างห้องตรงนั้นนะ
要不这样，
นี่ เฮ้ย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  โอ้ my god
你看看我这套怎么样？
อุ้ยมีเลือกเสื้อด้วยอ่ะชุดนอนชุดไหนดี
还是不太行。
อืมชุดนี้ก็ดีนะ
那我再换一套，
อื เฮ้ยอันนี้ธรรมดาไป
这个怎么样？
这个好，
เปลี่ยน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 
这个特别像大学生。
ไปเปลี่ยน
那这样，我们说好了，以后在家就穿这个哈。
ฮะมึงเอาชุดนี้จริงดิ
好。
ฮะ
那我先去睡了，晚安。
เออเออโอ้โหอ้าวได้อยู่ถือว่าดี นี่ปอนองุ่นอุ้ย สักหน่อยนะ
哎呦，
อามอุ้ยทำหล่นวะ
哎，我去开门。
ใครแม่งมาเคาะประตูวะ ฮะใครวะ เฮ้ย
顾意，你逃不掉的。
มาไงวะ ฮะมึงไปอันนี้เหรอ
沈慧星。
โอ้ยเฮีย
看到我开心吗？
มึงมึงรู้จักคนไปทั่วเลยวะ
有没有想我啊？
มาไงวะ รอบหน้าเนี่ยเราต้อง
ฝันถึงงานแต่งงานเรามาเย็ดกันเย็ดกันวันนี้เย็ดเย็ดเย็ด
เราต้องปัดน้องเชนออกนะครับแล้วเราต้องเริ่มกลับมาที่โนหนึ่งของเราแล้วนะแล้วก็เสี่ยวหลิวด้วย
ยังไม่ได้ตอกเลย
ยังไม่ได้ตอกเลยเกมนี้มันไม่มีตอกอยู่แล้วเฮียมันลง Steam มันจะลงขายได้ไงเราโอเคเจอใหม่ไรหน้าสำหรับไรนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครเข้าใหม่เอ่อดูจนจบแล้วเนี่ยดูจนจบเฮียอะไรอยู่กันขนาดนี้แล้ว กด subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสมาชิกกดเข้าร่วมกันได้เลยนะครับเริ่มต้นเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณ donate ด้วยวันนี้นะ Super Chat ด้วยแล้วก็คนที่มากดไลค์ด้วยฝากกดไลค์ด้วยคนหนึ่งแจนะบ๊ายบายไปนะนอนกันดีกว่าฝันดีทุกคน สวัสดีครับพี่